ชวนไปไหนคะ เอาเดินมาค่ะ คอกระเช้าซะด้วย
มันจับเสื้อดีๆหน่อยดิเสื้อข้างนั้นน่ะมันยุ้งยิงยุ้งยิงอย่างนั้นอ่ะเออ อืม ต้องเรียบร้อยนะ
บ๊ายบายด้วย ชมเอ่ยชมงามอารามแท้ เลตะลึง เออเดินมา เออบ๊ายบายเออ
ทักทายประชาชนเหรอ <laughs> ไม่มีใครเลย
ประชาชนเยอะจังเลยนะ
ยิ้มยิ้ม โอ้โหโอ้โหโอ้โหแหมจะต้องจูง
จะต้องมีการ์ดคอยประคอง
ไปไหนไปไหนวันศุกร์ฝนมันจะตกแล้วนะ
เฮ้ยไปไหนฝนจะตกแล้วล่มไปด้วย เดี๋ยวเปียกกลับมาอีก
ไม่ต้องไป ฝนมันตกแล้วนะวันศุกร์
เปียกกลับมาอีกขี้เกียจอาบน้ำอีก เอาล่มไปด้วยล่มตั้งหลายคันเนี่ยไป เสื้อกันฝนก็ได้ใต้บ่อนไปแล้ว โอ้
พี่วันศุกร์ไปไหนคะ พี่วันศุกร์ไปไหนคะลูก
อ๋อ bye bye พี่วันศุกร์อ๋อ bye bye วันศุกร์ เออไปดีนะ ไปดีแม่นามน
ไม่ใช่ แล้วเมื่อกี้ก็มีแดดนะแล้วอยู่ดีๆก็ฝนตกมาอีก
อันนี้อะไรลูก พูดก่อนอันนี้บอลพูดก่อนบอล พูดก่อนนี่บอล
ฟุตบอลดิ
พูดบอลก่อนพูดบอลก่อน บอล
ฟุตบอลก่อนเร็ว
อย่าคว้างเพิ่งล้าง
น่ะ ล้างแล้วล้างอีกได้เขาบอก เมื่อกี้ไปล้างได้เลยปาก็ล้างได้อีกแหละ
เออ อันนี้อะไรเรียกอะไรบอล เออ อันนี้บอลอันนี้บอล อะไรอ่ะ
ทำไมมันเล็กกว่าล่ะ
เอา อันนี้เรียกบอลก่อน อันนี้เรียกบอล
เล่นเปตองได้แล้วนี่ทอยลูกโดนกันแล้ว
เรียกใคร เดินไปหาเขาสิ
เรียกลูกบอล
เขายิง
เรียกลูกบอลค่ะ
บอกเลยเขายิงมาก
บอกป้าให้ป้าหยิบให้
เอาไป ลูกบอล
แล้วลูกบอลอ่ะ
อ่ะนี่ลูกบอล เอาไหมเออ เอาสะดุด เออ อ่ะ เอาบอลมา ไปไหนล่ะเฮ้ย เอาไป ลูกบอล ไปหยิบมา
เข้าใกล้ เอามันจะหล่นนอกรั้วแล้ว มันจะออกไปนอกรั้วแล้วนั้นไปเอามาเลยละมุน
มา
เคลียร์เคลียร์
กางเกงเธอนี่นะกวาดไปทั้งตลาดเลยนะ กางเกงอะไรลูก เออกางเกงอะไรลูกพูดก่อนกางเกงขาม้า เออ
เออ
ไอ้นั้นหมา
มา เฮ้ยเฮ้ยจะกินนมตรงนี้ไม่ได้นะ
เอาบอลนะ เอา
เวียงไปทางนู้นทางนู้น เออ เออ
บอล อ่ะ